ในสมัยรัชกาลที่ 5 มีพระราชดำริให้ประกวดพันธุ์ข้าว เพื่อรวบรวมข้าวพันธุ์ดีทั่วพระราชอาณาจักร และขยายการประกวดรวมถึงผลผลิตอื่นๆ จัดแสดงกสิกรรมและพาณิชการ ณ สระประทุมวัน ประกอบด้วยพันธุ์ข้าวจากมณฑลต่างๆ เกือบ 1,000 ชนิด พระราชดำรัสทรงเปิดงานตอนหนึ่งคือ อำนาจและความสมบูรณ์ย่อมมีแก่ประเทศที่เจริญด้วยกสิกรรมและพาณิชการ ถึงว่าจะเป็นการที่ทำยากปานใด เราควรที่จะพยายามบำรุงกสิกรรมและพาณิชการให้เจริญขึ้น เพราะเป็นที่ตั้งแห่งความสมบูรณ์ มีเหรียญรางวัลพระราชทานแก่พันธุ์ข้าวที่ชนะการประกวดด้วย กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย